พ่อบ้าน สาวเจ้ยว่ายังไงนะกับป้าดาบอกว่าสาว ว่ายังไงนะ
เอาพ่อบ้านโทรให้
กลับไปกรีดยาง
<laughs> ค่ะ ให้กลับไปกรีดยางแล้วเพราะว่า ลูกชายมาอยู่ด้วยเพราะว่าปิดเทอมนะคะแค่เดือนกว่าๆ ก็บอกว่าให้ลูกนะคะมากรีดยางช่วยพ่อเขา
อ๋อ อ๋อ
แต่ เมื่อวานพ่อบ้านโทรมาบอกว่าลูกชายไปทำงานนะคะกับเพื่อนเขาแล้ว
อ๋อไปทำงานแล้ว
ก็อยากจะไปทำงานที่ปทุมบอกว่าจะไป อะไรเนาะเขาไปฝึกงานแต่ลูกชายยังไม่ได้ฝึกแต่ก็อยากจะไปกับเขาอยากไปกับเพื่อน
อ๋อเขาไปฝึกงานบอก
เพื่อนเขาไปฝึกงาน
ก็ได้ยินไปข้อว่าอ้าวเจ้ยก็จะไปอีกแล้วก็ใจหายอีกแล้ว
เพื่อนเขาฝึกงานแต่เจ้ยนะไม่ได้ไอ้ลูกชายนะยังไม่ได้ฝึก
บอก อ๋อก็เห็นลูกชายเจ้าอยู่
อยากไป นั่นแหละ
ว่าโอ๊ยหล่อเนาะลูกชายเจ้านะ
เล็กอะไร
คนเล็กนะหล่อ
ก็เลยว่าไปแล้วพ่อบ้านเขาโทรมาบอกว่ามาช่วยกรีดยางช่วยค่อยเด้อค่อยไม่ไหวแล้วกรีดยาง ก็เลยบอกว่าโอ้
มันได้วิ่งฝนเนาะบ้านเฮาเนาะ
เพราะว่าตอนนี้คงไม่ได้กรีดเพราะว่าฝนตก
อ่านั่นแหละถ้าฝนหยุดก็คงจะได้กลับ
เลย จะอยู่
จะกลับวันไหนเจ้ย
ก็คงจะกลับพร้อมลุงวันเสาร์
วันเสาร์โอ้วันเสาร์
พาลุงกลับ
ไม่ใช่ของ
ก็เนาะ
บอกเขาถามว่าไปบอก
ไปนั่นแล้วไปนั่นแล้วซื้อของ
เออย่าไปก็ถามปูเด้อคุยไม่ไป
ย่าที่ถามเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
บอกเออเออได้
เยอะชวนเรา
นะ
อ่ะไป
ก็คงจะวันเสาร์นั่นแหละ
อ๋อไม่ได้ทำงาน
เสาร์เนาะ อ่า
เอออย่าเพิ่งไปสงสารป้าดาเลยป้าดาแกก็ยังดูดีมีแรงจ้ะ
ไม่บอกว่าค่อยบอกป้าดาแล้วเมื่อเช้าบอกว่าป้าดา ลงมาทำกินอยู่ที่ครัวกลางนี่นะมากินกับเพื่อนๆนี่ ค่อยบอกเราแล้วบอกป้าดาแล้วบอกว่าป้าดาป้าไปเอ็ดกินน้ำเดียวอยู่โคกกลางว่าเอ็ดโคแล้วจังมาทำ ป้าดาก็บอกว่าได้ได้ได้ส่วนแล้ว ให้ป้าดามาทำที่ครัวกลางกันนี่แหละ เออแล้วก็
เดี๋ยวค่อยทำ
ก็ไปทำก็ทำกับข้าวแล้วก็เอากินด้วยกันเพราะว่า ไปกินที่ครัวกลางกันก็ไป
เราจะไปทำได้ไงกันก็ลุงช่างมาดูในชีวิตแก เนี่ยลุงช่างเขามีแผนที่จะทำห้องน้ำให้เสือด้วย
เสือมาไปสาวเจ้ยป้าในบ้านยังไม่มีห้องน้ำเลย
เราอยู่ก็เขาก็สบาย
ห้องน้ำเสือยังอยู่ได้
ค่ะ ช่วยกัน
เราง่ายเราไม่มีปัญหาป้าดาก็มีปัญหา เมื่อเช้าพ่อก็ไปชวนแกอยู่บอกว่าไปไปทำ ข้าวที่นี่ไม่ต้องทำนี่แหละมันฝนตก หรือว่าเข้าไปทำกับป้าใสก็ได้ครัวป้าใสก็ใกล้ๆกันอยู่ เออทำครัวป้าใสก็ได้
ไม่ได้มีข้าวอะไรกัน
ป้าไม่หุงข้าวเนาะหุงข้าวไว้ในบ้าน
เอาข้าวมันเต็มหม้ออยู่แล้ว
ว่าป้าดา ว่าป้าดา
ไม่อยากออกไปบ้าน อะไรเลย ถุงเมื่อวาน
ของว่าตัวเนี่ย
เขาอะไรขึ้นมา
ไม่เขาบอกว่าป้าดาน่ะ
อะไรกิน
ทำ ข้าว
เขา
เออไม่ต้องนึ่งข้าวก็ได้
ข้าว
ก็ไปชวนอยู่เมื่อวานชวนป้าดา
ได้เวลาบางทีเขาทำครัวเขาทำคนเทน ไม่ได้ดูเขาทำคอนเทนต์
นั่นแหละแต่ว่า เขาก็ว่าลุงไม่ทำครัวให้
โอ้โห
FC ไม่เข้ามาเลยเจ้าคง ลุงช่างไม่ทำครัวให้ป้าดา
อะไรก็กลับมา
เขาเอาไปถัง300แล้วก็เงินเฮาที่มันซื้อเนี่ย ป้าเดี๋ยวว่า เออแล้วก็มันไม่มีเงินเข้าอีกเมื่อคืน
แต่มันก่อนมันเป็น เท่อะไรนะ นี่นะบรรยากาศตอนนี้มันตก ดี ชุ่มฉ่ำ
กินข้าวรอมีน้อย
สุดกรกฎาคมนี้แต่ก็พายุ
ไม่หรอก
ช่วงนี้เองนะ
เป็น 1,400
แต่ว่าเช้านี้ก็ยังมีหลงอยู่ยังมีอยู่นิดๆนะ ก็ให้แตกก็ไหล ไหลเย็นอยู่ อากาศ ก็ต่อเลยก็จะปลูกต้นกระชายปลูกต้น
พวกด้วย
โอ้โห เราลืมหมดคลิปเรา
อะไร
ลืมมาใหม่นะ
เริ่มถ่ายคลิป โอ้ ยูทูบ
โอ้ยูทูบนะ FC ตั้งค่าตั้งค่า แล้วก็รอตั้งค่าสิ่งที่ดีนะ
กลับกี่โมงก็
กลับวันไหนอาจจะไปที่เหนือมันก็ไปส่งที่เรื่องมันเยอะไม่เยอะ
โอ้เช้านี้งามเก็บมาเมื่อวานนี้บ่มี
กลับเมื่อไหร่
วันเสาร์นี่แหละ
วันนี้วันอะไร
วันนี้มันโกน
โอ้อีกตั้งนาน
วันนี้มันโกนเปล่า
พรุ่งนี้วันพุธเขาบอกว่าวันพุธ อืม งาน
เอาแบบนี้
เอาเท่าไหร่
หมู
ดัง กล่องหมู
90 บาท อันนี้ก็ไปกิน
ซื้อถั่วบ่
ถั่ว
ใช่
ถั่วเลยไหม ถั่ว20 บาทจ้า 20 บาท เอาไปถุง
แกงน่าจะเยอะแยะอยู่แกงนะแกง
เอาจะถุง
เอา 20 บาท
พอกินอยู่
เออเอากิน
สองถุง
มะเขือ
ผู้ลางคนก็เก็บ ผู้ลางคนมันก็ได้
ต่อ ค่ะ ปลาเค็งใหญ่ ส่วนนี้เป็นอาหารทะเล
ซื้ออยู่บ่คะ
เอาอยู่
ไปให้เด็กน้อย
อืม
สองอัน
แม่ค้า
เราก็ซื้อของนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
สองค่ะ
กำลังใจค่ะ
เอาไปเลยอีกค่ะ กินอยู่บ่ข้าวเมา จะกินอยู่บ่บ่เอาบ่ ข้าวเมาเอาอยู่บ่ป้า
เจ้าจะกินหยัง
จะอ่อนนี่เด้ พี่นาย
กับข้าวเช้าจะกินหยังเจ้าว่าเขาจะเห็น
ขนมหวาน
ก็เอาอย่างอันหนึ่งสองอัน
โอ้ย
สองอันเช้าเหรอ
เอออันละ10 บาท20 บาท
เอานี่ก็ได้
อืม
เอาให้เพิ่นใส่ถุง ใส่ถุงของเพื่อนทำไม
อ้าวว่าไม่ซื้อถุง
เออเท่านั้นหรอปะ
อืม จ้ะเราไม่เราไม่กินน้ำเห่าเดี๋ยวลุงนะ
เรากินขนมอะไรตัว
มาแล้ว ผลไม้เราก็ซื้อนะคะไม่ต้องเยอะถ้าเยอะแล้วมันกลัวมันไม่สด ซื้ออันนี้เอา
ดูเอา
ลุงจอดแล้วไปโอน เออ
ไม่กินเอาไป